ก็ก่อนอื่นขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆที่ติดตามช่องทาง YouTube ทุกๆคนเลยนะคะ และตอนนี้เราอยู่ในเกม Love and Deepspace นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับราฟาเอลนะคะ กับชุดอีเวนท์ที่เพิ่งจบไปนะคะ ชุดนี้เป็นไง ชุดแซ่บมากใช่ไหม แล้วก็เนื้อเรื่องก็แซ่บมากเหมือนกันนะคะ ถ้าใครได้อ่านเนื้อเรื่องเนาะ ก็บอกเลยว่าชุดนี้น่าอวดมากนะคะ แต่มันมีชุดแบบว่าแซ่บกว่านี้อีกนะ แต่ต้องเสีย 1,280 เพชรม่วงนะคะ และแน่นอนว่าคลิปนี้เรามาทำคลิปการกลับมาของ โอนิจังหรือว่า CALEB นั่นเองเนาะ เพราะว่าเขาอายุไล่เลี่ยกับเราเนาะ เราขอเรียกเขาว่า CALEB กันแล้วกันนะคะ ราฟาเอลเราก็จะเรียกว่าราฟาเอลเนาะ เพราะว่าอายุห่างไม่ได้ห่างกันมากนะคะ แน่นอนว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุ่มกาชานะคะ แน่นอนว่าเราเก็บมาเยอะนะคะ แล้วก็เสียเยอะเหมือนกัน ก็คือเก็บทุกวันนะคะ ก็เก็บเป็นชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเรารอมาตั้งแต่ปีใหม่เลยนะคะทุกคน และแน่นอนว่าตู้ limited มาทั้งหมด 2 ตู้นะคะ เป็นตู้ตั๋วฟ้ากับตู้ตั๋วสีเหลืองดำเนาะ และแน่นอนว่า <laughs> ก่อนที่จะทำคลิปนะคะ เราได้ไปอ่านเนื้อเรื่องมาหมดแล้วเนาะ เพราะว่าเพื่อที่จะต้องปลดล็อกนะคะและนี่คือที่เราเลือกไว้ก่อนที่เราจะอัดคลิปนะคะ เลือกมาทั้งหมด 5 ใบเนาะ เราก็เลือกเป็น CALEB หมดเลยนะคะ ในส่วนของราฟาเอลก็คือเราสุ่มได้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู rate ตู้อันนี้ก่อนเนาะ ก็คือตู้นี้ก็คือจะเป็นของ CALEB นะคะที่การันตีเนาะ นอกนั้นก็จะเป็นการ์ดของคนที่อยู่ก่อนอยู่แล้วนะคะ เอาตู้นี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตู้ตั๋วสีฟ้าก่อนก็แล้วกันนะคะ และตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ทั้งหมด 67 ใบนะคะ ก็ลองมาสุ่มดูว่าจะได้ CALEB มากี่ใบนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลย10 โลแรกนะคะ สีทองมาเยือนนะ มาดูก่อนว่าจะได้กี่ใบนะคะ CALEB มาแล้วนะคะ โอ้ เป็นรูปแอปเปิลเนาะ รูปแอปเปิลยันการ์ดเลยนะคะ มาแล้วประเดิมใบแรกนะคะ โอ้ เริ่มต้นได้ดีมากนะ นี่เลยนะคะ โอนี่จังของเราเองนะคะ เป็นไงหล่อมากเลยเนาะ ก็คือกรี๊ดตั้งแต่อ่านในเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ขออนุญาตข้ามเลยนะคะ ค่าความสัมพันธ์อัพด้วยนะ เรามาต่ออย่างรวดเร็วดีกว่านะคะ เกลือมาเยือนแล้วนะคะ โอเค 4 ดาวนะคะ โอเค โอเค อ่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ อือหือ มาข้ามเลยค่ะ ผ่านมา 30 โลแล้วนะคะ ได้รับกล่อง4ดาวนะคะ กล่องนี้ก็คือเอาไปเลือกรับการ์ด4ดาวได้นะคะ โอ้โห ชักจะเห็นแววว่าเราจะเกลือยาวเลยนะเนี่ย นี้การ์ด3ดาวของ CALEB เนาะ เป็นชุดออกกำลังกายนะคะ ต่อเลยจ้า โอ้ยเกินไปเปล่า ฉันเก็บมาทั้งเดือนเลยนะ ค่าความสัมพันธ์ขึ้นมา10แล้วนะคะ ได้ของด้วยเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเก็บตั๋วเพิ่มอีก3ใบนะคะ ไป รีบแลกมานะคะ ก็ได้มาแล้ว10ใบนะคะ อือหือ เค็มปีเลยจ้า ตอนนี้ตั๋วสีฟ้าของเราเกลี้ยงแล้วนะคะ ไม่มีที่ให้จะเก็บละ ก็ตอนนี้มาดูก่อน ผ่านไปแล้ว 70 โลเนาะ เราจะต้องใช้เพชรแดงในการสุ่มนะคะ อ่ะ เอาเลยค่ะทุกคน อือหือ ทองมาแล้ว โอ้โห มาแล้ว ดูซิว่าจะได้การ์ดอะไร อือหือ มาการ์ดที่มีให้ฟรีด้วยนะ มาอีกใบละ ขอให้ไม่ซ้ำ อย่าซ้ำ โอเค เป็นการ์ดที่จะต้องมี2ใบเพื่อรับชุดนะ เราต้องเอาอีกใบมาให้ได้แล้วแหละ โอ้โห ตู้นี้ให้มา2ใบแบบจุกๆ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะทุกคน ค่าความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็น13ละ ได้ท่าใหม่ด้วยนะ เหลืออีก20โลเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อนะคะ ก็ จะต้องใช้นะคะ หมดหน้าตักแน่นอนคลิปนี้นะคะ โอ้โห ทองมาอีกแล้วค่ะทุกคน มาขอให้ไม่ซ้ำนะคะ อย่าซ้ำ อย่าซ้ำ เย้ <laughs> ไม่ซ้ำนะคะ แล้วเป็นการ์ดที่เราต้องการที่จะเอามา เล่นคู่กันอยู่แล้วนะคะ แน่นอนว่าได้ชุดแน่นอนนะคะ นี่ได้ชุดมาแล้วนะคะ เป็นไงบ้างชุดของพันเอกนะคะ ได้เป็นพันเอกแล้วนะ ให้ไปอ่านเนื้อเรื่องก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าเขาอยู่ยศอะไรเนาะ ได้เป็นพันเอกแล้วนะ เหลืออีก10โลสุดท้ายนะคะ เราจะเก็บกล่องทองกันนะคะ ปิดท้ายด้วยความตู้เกลือนะคะ เกลือไหม โอเค ไม่เกลือก็ได้ <laughs> ตู้นี้เราเก็บครบ100โลละเนาะ ก็เก็บเพชรแดงไปสุ่มอีกตู้หนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาลงนี่หมด เดี๋ยวอีกตู้มันจะไม่ได้สุ่มเนาะ เมื่อกี้ก็คือว่า นึกว่าสุ่มได้ครบ5ใบแล้วขาดใบนี้ <laughs> โอ้ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอาจจบเกมนี้อาจจะมีสุ่มต่อแล้วก็ได้ไม่ได้ เมื่อกี้เราได้กล่องทองมา1ใบใช่ไหม เดี๋ยวเราใช้กล่องแรกเอานะคะ เรามาต่อตู้นี้กันเลยนะคะ วันนี้เราต้องเก็บให้ได้นะคะ ในคลิปนี้ไม่ได้ก็คือไม่เลิกนะคะ หมดนี่ก็จะยอมไปเติมใหม่นะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เห็นวี่แววเลย <laughs> ฉันเห็นวี่แววเลยว่าฉันต้องเกลี่ยยาวแน่ๆเลยอะ แวะเก็บตั๋วนิดนึงนะคะ ประหยัดเพชรเนาะ มาต่อยาวๆเลยนะคะทุกคน อือหือเค็มปี ก็คือทุกๆ10โลเนี่ยเขาจะการันตี4ดาว1ใบเนาะในกรณีที่เรากดทีเดียว10โลนะ อนุญาตกดตั๋ว แบบนี้นะคะเพื่อประหยัดเพชรเนาะ โอ้โห โอ้โหเค็ม เค็มมาก แต่ถ้ามันเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะมันเค็มเกินไป โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคนมันเค็มเกินไปแล้ว โอ้โหตู้นี้4ดาว3ใบโอ้โหให้ใจสิ โอ้ยโลที่50แล้วนะทุกคน โอ้ยโอนี่จังเรายังไม่ออกมาเลยช่วยด้วย โอ้ยอยากได้5ดาวจ้าเอา5ดาวให้ฉันก่อน ค่าความผูกพันมาเป็น17แล้วนะคะ โอ้ย60โลแล้วทุกคนไม่ไหวแล้ว โอ้ยได้ทีเถอะได้เถอะได้เถอะไอ้ อู้มาเถอะขอให้ใช่ขอให้ใช่อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทห้ามหลุด ต้องใช่มันต้องใช่แล้วแหละ ห้ามเป็นการ์ดอื่นมันต้องเป็นการ์ดของตู้นี้เท่านั้นโอเคมันต้องแบบนี้สิแบบนี้ก็คุยกันง่ายหน่อยนะคะ โอนี่จังเรานี่น่ารักที่สุดเลยนะ โอเคแบบนี้ก็คุยกันง่ายหน่อยนะโอนี่จังนะ ได้ท่าแบบนี้มาด้วยอุ้ยน่ารักอ่ะ คือทุกคนคะ60โลทุกทีสุ่มราฟาเอลยังไม่ขนาดนี้ทำไมโอนิจังเราใจร้ายจังเลยอ่ะ ทุกคนก็คือในคลิปนี้เราได้การ์ดตามนี้เลยนี่ก็คือได้มาเท่าไหร่ก็ดูเอานะคะได้ตามนี้เลยนะคะเดี๋ยวก็หลังจากจบคลิปนี้ก็จะมีสุ่มต่ออยู่แต่ก็จะไม่ได้เอามาโพสนะอาจจะสุ่มแบบเงียบๆ <laughs> เพราะว่า ไม่อยากบอกว่าเอ้ยหมดไปกี่โลกิโลอะไรเงี้ยถ้าทุกคนนับคลิปนี้อ่ะ ลองนับดูนะว่าคลิปนี้สุ่มไปกี่โลแต่เกิน100อยู่แล้วแหละนะ ก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ 700 Subscribe บน YouTube ด้วยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาเจอ เฮ้ย 700 แล้วเหรอ อะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ